เรากำลัง เริ่มต้นด้วย 120 นะคะ
120
ความเร็วรถอยู่ที่ เลยนะคะ เขาขับของเขาเองตอนนี้อยู่ที่ 120 นะจ๊ะ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนพบกับจินา sarina mm ค่ะ
Wolke, die unterwegs ist. Sonntag wird es dann endlich einen Ticken milder. 10 bis 14 Grad sind dann drin. Moin, der Tag.
รถใหม่นะคะทุกคน รถใหม่ของเราแต่ว่าเก่าของคนอื่นนะคะ บอกว่าใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ขับสบายไหม เป็นยังไงบ้าง
สบายมาก
ดูนะคะ
มากมาก
ดูข้างหน้านะคะ
ขับร้อยจัง
ขับอร่อยนะ มีทั้งนาวีมี ปรับความร้อนเบาะนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะทุกคน เพราะว่าพี่ขับรถเกียร์ ธรรมดาไม่ชำนาญนะคะ พอใจมากเลยใช่ไหม
ยะ
โอ้ดูเขากำลังขนส่งอยู่ตรงนั้นนะคะ รถไฟ ขนส่งรถยนต์ จะทดลองความเร็ว ของ อะไรนะถนน ออโตบาน หน้าเราก็เป็น BMW นะคะ ของเราก็ BMW BMW ที่นี่เขาจะอ่านเป็น BMW ค่ะทุกคน เผลอค่ะเผลอ จะเริ่มขึ้นไฮเวย์แล้วนะคะทุกคน
ไปต่องี้
ยังอีก ดูถนน นานๆเลยนะคะ เมื่อกี้ไปถึงไหนบ้าง
ไฮเวย์สองไฮเวย์
ไฮเวย์2ไฮเวย์นะ ขับมันเลยใช่ไหม
180อ่ะ
180นะ ดูถนนตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนใหญ่ก็เขาจะปรับปรุงอะนะถนน เยอรมันชอบปรับปรุงถนนมากเลยนะคะ รถนี้เขามี อุณหภูมิข้างหลังด้วยนะคะ ปรับอุณหภูมิให้อุ่นขึ้นนะคะ เมื่อกี้ข้างนอกเย็นมากเลยนะคะทุกคน อุณหภูมิเท่าไหร่นี่วันนี้ มีบอกไว้ตรงไหน ในรถเขียนว่า+10อ่ะ
อือฮึ
แต่จริงๆมันคือเท่าไหร่ทำไมข้างนอกหนาวมากเลยอ่ะ+10นะ เรากำลัง ขับ ไฮเวย์นะคะทุกคน เริ่มต้นด้วย120นะคะ
120อ่ะ
ความเร็วรถอยู่ที่ ไปสุด260นะคะทุกคน แต่เราไม่ขับสุดถึง260นะจ๊ะ อันตรายนะคะ อันนี้ก็คือ ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เขาขับของเขาเองนะคะเนี่ย ประมาณว่าตั้งอัตโนมัติไว้ให้เขาไปเอง แค่ควบคุมพวงมาลัยนะคะ เป็นง่อยเลยนะ ขาง่อยเลยนะคะ เพิ่งได้มาใหม่ค่ะ ตื่นเต้น ไปดูที่ถนนกันต่อนะคะ ตอนนี้อยู่ที่120นะจ๊ะ ตอนนี้ขับ140ไม่สะทกสะเทือนเลยนะคะ สรุปว่านิ่มมากเลยนะคะทุกคน นั่งก็สบาย
106
เอาเป็นว่า พี่ชอบนะคะ106ก็ยังไม่สะทกสะท้านเลยนะคะทุกคน โอเคผ่านค่ะ เอาลงได้ค่ะ
คลิปนี้จินาก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กันเสมอมา